มหานครแฟมิลี่ลูกทุ่งมหานครอสมท FM 95สถานีเพลงลูกทุ่ง เพื่อสังคมอุดมปัญญา มหานครแฟมิลี่ เสาร์อาทิตย์ ฮิตเป็นพิเศษ โดยรวิตาปัญญามงคลและแอดคาราบาว
ค่ะหลังจากพัก ฟังข่าวจากสำนักข่าวไทยแล้วก็รับประทานอาหารมื้อเที่ยงกันไปแล้วนะคะยังอยู่กับแหม่มรวิตาในช่วงนี้นะคะ Champion Diary บันทึกผู้ชนะนะคะเรามีหลากหลายเรื่องราวประสบการณ์ชีวิตที่มาถ่ายทอดกันในวันนี้และวันนี้นะคะเป็นเรียกว่าหนึ่งหนุ่มนะคะที่มีการต่อสู้ชีวิตมากๆบางคนอาจจะไม่คาดคิดเลยนะคะถ้ามองย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยว่าคุณเกียรติศักดิ์เข้าครองเนี่ยสมัยเด็กๆเนี่ยถึงขั้นแทบจะไม่มีกางเกงใส่นะคะตัวเดียวเนี่ยใส่อยู่ตลอดทุกๆงานเลยแล้วก็ใฝ่ฝันรักกางเกงยีนเป็นชีวิตจิตใจนะคะวันนี้จะมาเล่าประสบการณ์ชีวิตนะคะว่าผ่านตรงนั้นมาได้ยังไงนะคะแล้วปัจจุบันนี้เรียกว่าเป็นกูรูทางด้านกางเกงยีนส์นะคะตอนนี้คุณเกียรติศักดิ์เข้าครองอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะคุณเกียรติศักดิ์คะ
สวัสดีครับ
ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Champion Diary บันทึกผู้ชนะนะคะค่ะวันนี้ทราบมาว่ามีงานอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะก็ขอเวลาสักนิดนึงนะคะเพื่อมาเล่าประสบการณ์ชีวิตให้แฟนๆชาวลูกทุ่งมหานครนี้ได้ฟังกันทั่วประเทศเลยนะคะอยากให้คุณเกียรติศักดิ์เล่าย้อนประวัติความเป็นมาตั้งแต่วัยเด็กสักนิดนึงค่ะเป็นชาวจังหวัดอะไรคะ
จังหวัดปราจีนบุรีครับ
ค่ะอยู่อำเภออะไรคะ
อำเภอประจันตคามครับ
อำเภอประจันตคามนะคะช่วงชีวิตไปวัยเด็กเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะชีวิตครอบครัวเป็นยังไงคะ
ตอนนั้นตอนเด็กก็ ลำบากครับบ้านเพราะบ้านติดเขาทางลาดยางทางอันเนี้ยทางลูกรัง
ค่ะ
ใช้ตะเกียงยุคสมัยนั้นนะครับ
แล้วคุณพ่อคุณแม่ทำอาชีพอะไรคะ
ใช้ก็ ทำนาทำสวนครับ
ค่ะมีพี่น้องกี่คนคะ
9 คนครับ
มีพี่น้อง9คน
ครับ
อันนี้อาจจะเป็นที่มาของความลำบากเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยถ้าย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยครอบครัวที่มีลูกเยอะๆเนี่ยจะลำบากกันสักนิดนึงนะคะที่บอกว่าลำบากนี่คือยังไงคะอยากจะให้เล่าให้เห็นภาพนิดนึงตอนเด็กของคุณเกียรติศักดิ์เอง
เพราะว่า ตอนเด็กจำความได้ก็ช่วงนั้นพ่อแม่เขาก็ไปอยู่ต่างจังหวัดคือพ่อแม่เขาก็ ให้พวกผมตอนเด็กๆพวกผมอยู่ที่จังหวัดปราจีน อยู่ที่บ้านแล้วก็ต้องดูแลตัวเองหากินกันเอง แล้วแม่เขาก็ไปอยู่สระแก้วพ่อก็ไปอยู่จันทร์ คือเขามีที่แล้วก็เขาแบ่งให้พี่สาวคนโตไปอยู่จันทร์พี่สาวคนรองก็ไปอยู่สระแก้วแต่พวกผมก็ต้องเลี้ยงตัวเองอยู่ที่จังหวัดปราจีน
ค่ะ ดูแลตัวเองมาตั้งแต่เด็กๆเลย
กัน ครับ10 ขวบ9
ตอนนั้นรู้
ขวบ 10 ขวบแล้วครับ
9 ขวบ 10 ขวบนะคะตอนนั้นนี่รู้สึก น้อยเนื้อต่ำใจไหมคะเอ๊ะทำไมชีวิตเราต้องมาลำบากขนาดเนี้ย
ครับพอตื่นเช้ามาก็ต้องหุงข้าวเองกินเองแล้วหากับข้าวทำกันเองแล้วก็ไปเรียนหนังสือกลับมาก็ต้องมาหากับข้าวเก็บไปตุนไว้ตอนเช้าตอนเช้าก็ต้องหุงข้าวทำหากินกันเองอย่างนี้ครับ
ค่ะและที่บอกว่า เรื่องเกี่ยวกับกางเกงนะคะ มันจะเป็นที่มาที่บ่งบอกว่าปัจจุบันทำไมถึงเป็นกางเกงยีนส์นะคะสมัยก่อนนี่มีความหลังอะไรกับกางเกงที่เราใส่อยู่คะ
อ๋อตอนนั้นผม ก็คือช่วงนั้นตอนเด็กๆอ่ะ ก็มีแต่ชุดเดียวคือชุดเรียนนะครับคือเกงขาสั้นชุดเรียนเวลามีงานประจำปีเพราะสมัยก่อนตามชนบทแล้วเขาจะมีงานประจำปีใช่ไหมครับเขากับปีหนึ่งก็มีครั้งหนึ่งอ่ะเวลาไปเที่ยว
ค่ะ
ก็ชุดนักเรียนคือชุดเดียวครับชุดเที่ยวกับชุดเรียนคือชุดเดียวกันเลย
อืมตลอดเลยนะคะใช้แบบนั้นตลอดนะคะ
ตลอดเลยครับ ก็เคยเห็นเพื่อนเพื่อนเขาอยู่บ้าน ไม่ห่างกันแล้วเขาก็อยู่ เป็นลูกป้าห่างๆใกล้ๆเคียงอ่ะคือ เขามีญาติพี่น้องอยู่กรุงเทพอ่ะเขาส่งเกงยีนเก่ามาให้ใส่อ่ะเกงขายาวเก่าๆอ่ะ
ค่ะ
ทีนี้เราเป็นเด็กเราก็อยากมีกางเกงขายาวเหมือนเขาใส่ ทีนี้บังเอิญ ไปเที่ยวด้วยกันนะสมัยก่อนต้องเดินเดินเดินไม่มีรถนะสมัยนั้นต้องเดินรองเท้าก็ไม่มีใส่ต้องเดินเดินไปเที่ยว
ค่ะ
แล้วก็เห็นเขาไปเที่ยวกับเราทุกครั้งอ่ะ เขาก็ใส่แต่เกงขายาวเราก็อยากใส่
ค่ะ
แล้วก็ขอยืมเขาใส่เขาก็ไม่ให้ใส่
โอ้โหนะคะตอนนั้นเราใฝ่ฝันนะคะว่าอยากจะใส่กางเกงขายาวมากไม่งั้นก็ใส่แต่กางเกงนักเรียนตลอดนะคะแต่เขาก็ไม่ให้
เพราะ ยุงมันกัดเนี่ยเป็นยุงกัดแล้วก็ ขนาดเขามีต้องสามตัวนะอีกตัวหนึ่งเขาใส่ไม่ได้กระเป้ามันขาดเขายังไม่ให้ใส่เลยเขาบอกไม่ให้
อืม อืม โอ้โห
เขาบอกเราว่าความฝันว่าสักวันหนึ่งจะมีเกงยีนใส่มีเกงขายาวใส่
เป็นของตัวเอง
ของตัวเอง
นะคะค่ะแล้วชีวิตเปลี่ยนไปยังไงคะ
ก็เปลี่ยน
หลังจากนั้นนะคะหลังจากในช่วงวัยเด็กนี่เราตัดออกมาในช่วงที่เริ่มต้นเข้ากรุงเทพแล้วอะไรแบบนั้นค่ะ
ก็ได้มารับจ้างทำงานที่กรุงเทพกับพวก พี่ๆเขา แล้วก็มีความใฝ่ฝันว่า คือเด็กทุกคนอ่ะที่ คือแถวบ้านผมอ่ะคือถ้าได้เข้ากรุงเทพแล้วก็อยากไปดูวัดพระแก้วครับ
อืม
เพราะวัดพระแก้วอยากไปเห็น แล้วก็บังเอิญ มีโอกาสได้ไปวัดพระแก้วแล้วก็ได้ไปเดินเดินยุคนั้นเขาจะเดิน น้ำหลวงจะมีคนเดินเที่ยวกันเยอะมันมีของเก่าๆแถวคลองหลอดจะมีแล้วก็ผมก็ได้ไปเดินเที่ยวเที่ยวเที่ยวไปเรื่อยๆวนไปทางเดินวนไปเรื่อยครับผมก็
ค่ะ
ไปเจอกางเกงยีนนะครับคนเขาขายกางเกงยีนมือสองกันน่ะ
ค่ะ
ผมก็ได้ไปเห็นผมก็ มันก็สวยดีเนาะแต่เราไม่มีตอนนั้นเราไม่ยังมีรายได้ดีหรอกมีแค่ มีเงินเดือนไม่กี่เท่าไหร่เองไม่หลักร้อยอยู่เลยเงินเดือนผมจะยุคนั้นอ่ะ
ค่ะ
เราก็อยากได้แล้วก็ไปเดินดูเงี้ยดู
อืม
ดูไปเรื่อยดูดูบางทียงตัวอยากได้ก็ดูถามแล้วก็ แล้วก็ถามไปได้ว่ารุ่นนี้เป็นยังไงเข็บมันเป็นยังไง มันคือลิงเกงรีวายยุคนั้นมันไม่เหมือนกันไงครับ
ค่ะ
มันมีขาปิดขากระดุมอะไรก็ไม่เหมือนกัน
อืมเข้าไปศึกษารายละเอียดนะคะแต่ยังไม่ได้ตัดสินใจซื้อ
ศึกษาไปเรื่อย ครับ
ตอนนั้นเรียกว่าเงินของเราเนี่ยยังไม่ถึงใช่ไหมคะ
เงินเดือนตอนนั้น600 บาทมั้งครับยุคนั้นนะ600 บาทเข้ากรุงเทพใหม่ๆช่วงนั้นแหละ เราไปทำเข้ากรุงเทพใหม่ๆเดือน600 บาท
600 บาทนี้ทำอะไรคะทำอาชีพอะไรคะตอนนั้น
รับจ้างทั่วไปครับ
อืมทุกอย่างเลย
มันไม่ได้แพงมันต้อง20-30
ค่ะ
ปีแล้วไหมมันนานแล้วครับ 20ครับ20
อืม
กว่าปีแล้วครับมัน
ค่ะ สุดท้ายได้ตัดสินใจซื้อกางเกงยีนตัวแรกนี่ในราคาเท่าไหร่คะ
บังเอิญมันมีเกงตัวยีนตัวหนึ่งนะมันเอว36เป็นเกงยีนริมแดงซีดๆนะครับ
ค่ะ
ซีดปะปะเปื่อยๆแหละเขาตั้งราคาไว้600 บาทนะครับ บังเอิญผมก็มี ตัวผมนะเอวแค่28 29เองครับ
ค่ะ
แล้วผมก็ความสูงผมก็ไม่สูงนะ
ค่ะ
ทีนี้กางเกงก็ยาวต้อง30 34กางเกงความยาวของมันเอวต้อง36 ผมก็อยากได้มันคือเห็นมันถูกดีมันเป็นริมแดงซีดๆปะปะในสมัยนั้นเขานิยมผ้าปะปะซีดๆกัน
ค่ะ อืมค่ะ
ตัวใหญ่ๆ ผมก็มีเงิน600 บาทมาเดินแล้วผมลงต่อเล่นๆต่อว่า ต่อไปไม่ใช่เล่นแต่อยากได้มากเลยล่ะ
ค่ะ
คือถ้าได้450 บาทล่ะผมจะเอา เขาไม่ให้ผมก็เดินไปอีก ผมเขาไม่ให้ผมก็เดินไปกลับมาต่ออีก ต่อบังเอิญเขาให้ผมอะ
อืม
ให้ผมก็ดีใจมากเลย
ค่ะ
ผมก็ยังมีเงินเหลือไปกิน150 บาทไงครับ
โอ้โหเป็นตัวแรกในชีวิตเลยราคา450นะคะแล้วก็เป็นอะไรที่คุณเกียรติศักดิ์จำได้แม่นยำนะคะเล่าถึงนี้เสียงนี้ยังมีน้ำเสียงที่ตื่นเต้นอยู่ในตอนนั้นนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะหลังจากนั้นนะคะเป็นจริงเป็นจังในการที่มา ขายกางเกงยีนหรือว่าเป็นนักสะสมนี้อายุสักเท่าไหร่คะตอนนั้น
ก็พอมีรายได้ไปทำงานมาเปลี่ยนงานมาเรื่อยพอมีรายได้ผมก็ มาแล้วก็ ผมมีรายได้ผมก็ เริ่มซื้อมาเรื่อยๆครับสมัยนั้นเกงยีนรีวายมันไม่แพงครับ
ค่ะ ค่ะ
มันก็ตัว600 800ริมแดงก็ตัวละ1,000 กว่าบาท 2,000 กว่าบาทก็มีครับตอนนั้นนะมันไม่แพง
อืม สะสมมาตลอดเลยนะคะ
พอมีตังค์ผมก็มีเงินเหลือหน่อยผมก็ คือตอนนั้นหนาทองบาทละ3,000 กว่าบาทยังไม่ซื้อทองอะไรตอนนั้นนะ
ค่ะ เลือกยีน
ซื้อยีนครับ
ค่ะ
ทองมัน3,000 กว่าบาทไม่ซื้อแต่ซื้อยีนยีนมือสองเลยนะบางตัว2,000
ค่ะ
กว่า3,000 กว่าแพงกว่าทองด้วย
อืม
บางทีอะ
ค่ะ
ซื้อเรื่องยีนก็เก็บมาเรื่อยจนมาก็มีมาเยอะเหมือนนะครับแล้วก็พอปี40น่ะ มันฟองสบู่อ่ะเขาบอกว่าเลยทางบริษัทเขาก็ที่ทำงานเขาก็ปิดตัวไปนะครับผมก็เลย
ค่ะ อืม ไม่ถึงว่าคุณเกียรติศักดิ์นี่ทำงานบริษัท อยู่ก่อนนะคะจนกระทั่งเจอฟองสบู่แตกบริษัทปิดกิจการ
ครับ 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 ครับ
นะคะแล้วคุณเกียรติศักดิ์ทำยังไงต่อคะ
ผมก็เลยได้ตอนนั้นเขานิยมเห็นพวกดาราเขานี่ช่วงนั้นพวกดาราพวกนี้เขาเอานิยมเอาเสื้อผ้ามาขายกันอ่ะ
ค่ะเปิดท้ายขายของแบบนั้นนะคะ
ที่ครับ ครับครับที่คาปูที่ในห้าง
ค่ะ ค่ะ
ผมก็เลยเก็บเอาเสื้อผ้าผมตัวที่มันชอบน้อยที่สุดน่ะคือมันชอบหมดทุกตัวแต่ว่าที่อันไหนที่มันรักน้อยที่สุดน่ะเอามาวางขาย
อืม
ที่10 ตัว10 ตัวมันก็ขายได้หมดเลยนะ มันขายได้ทุกตัวเลยเอามาจากเราบางตัวซื้อมา600เราขายเป็นพันละ
อืมก็กำไรดีสิคะ
กำไรทั้งใส่กำไรทั้งได้กำไรอีก
ค่ะ
ได้ทั้งสองอย่างเลยครับเบิ้ลเลย
แสดงค่ะแสดงว่าตรงนี้ก็เลยเริ่มเป็นแรงจูงใจนะคะว่าเอ๊ะถ้าเราสะสมไว้เฉยๆนี่อาจจะไม่มีอะไรคืนกำไรมาให้กับเรานะคะก็เลยเริ่มทำเหมือนเป็นธุรกิจเปิดท้ายขายของมาตลอดใช่ไหมคะ
ครับครับ
ค่ะถามนิดนึงนะคะนอกเหนือจากสะสมแล้วเนี่ยทราบมาว่านะคะคุณเกียรติศักดิ์เนี่ยไม่ธรรมดาด้วยใจรักนะคะศึกษาแล้วก็ตอนนี้กำลังจะเขียนหนังสือเรื่องนี้ด้วยอยากจะให้เล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันสักนิดค่ะ
ครับบางทีพวกเดี๋ยวนี้มันของมันเป็นมันเกงมารุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้มันเป็นของพวกของลอกเลียนแบบเยอะไงครับ
ค่ะ
ทีนี้เรา ยุคของผมสมัยนั้นนะมันไม่มีของลอกเลียนแบบ ทีนี้บังเอิญเด็กรุ่นใหม่ๆเขาก็ไม่ดูไม่ค่อยออกเขาก็มาถามพี่ว่าพี่ของแท้เป็นยังไงของเทียมเป็นยังไง
อืม ค่ะ
แล้วก็ในหนังสือหลายๆท่านที่ออกตำรายีนมา มันก็รูปภาพมันจะมีน้อยครับมีน้อย ครับมีน้อยแล้วผมก็ได้ศึกษามากับผมมีโอกาสได้เจออาจารย์คนหนึ่งอ่ะชื่ออาจารย์ธัญยุทธ
ค่ะ
อีกวันหนึ่งอ่ะผม ขอบพระคุณท่านมากเลยเพราะท่านจะให้แนวคิดผมมาได้ให้ความรู้ผมมาบ้าง ผม
อืม
ขอบคุณท่านทีนี้ แล้วก็ ผมก็เลยอยากจะทำหนังสือตำรายีนอ่ะ
อืม
ให้คนรุ่นใหม่ๆคนที่ยังรู้ไม่ชัดอ่ะคือมีรูปภาพ หมายความว่าคือ เขามีเกงยีนตัวหนึ่งรีวาย501อ่ะของอเมริกาที่อยู่ในบ้านอ่ะ
ค่ะ
สามารถเอามาเทียบตำราผมเนี่ย
อืม
เทียบภาพสีเลยไม่ต้องไม่เทียบสีภาพเป็นภาพเลยคือถ้าใช่ก็คือใช่เลย
ค่ะ ว่าแท้หรือเปล่าใช่ไหมคะ
ทุกรุ่น ครับว่าแท้หรือเปล่า
ดูทั้งตะเข็บสีกระดุม
ครับครับ ครับตั้งแต่ปี1873แล้วก่อนจากมาเป็นกางเกงยีนเนี่ยจะเป็นผ้าโอเวอร์ออสครับ
อืม ค่ะ
เพราะผมจะเก็บไว้ตั้งแต่รุ่นนู้นเลยครับมามี
ค่ะ จะใช้ชื่อหนังสือว่าอะไรคะ
โอนยีนโอเวอร์ออสครับ
ค่ะตอนนี้เขียนเสร็จแล้วยังคะ
ก็ทำปกแล้วลูกเล่นแล้วก็เขียนผมร่างหมดเรียบร้อยแล้วแต่ว่ารอลงพิมพ์เขาทำให้อยู่ครับเขามาถ่ายทำถ่ายพวก
ค่ะ
เล่ม
ค่ะถ้ามีโอกาสยังไงนะคะอาจจะนำมาแจกแฟนรายการที่สถานีหรือว่าให้ประชาสัมพันธ์ให้ได้นะคะว่ามีขายที่ร้านหนังสือหรือว่าขายที่ไหนบ้างนะคะเพราะว่าเชื่อว่าใครที่คลั่งไคล้กางเกงยีนอยู่แล้วนะคะก็ต้องสนใจในตรงนี้นะคะทราบมาว่าปัจจุบันนี้เรียกว่าประสบผลสำเร็จอย่างงามนะคะชีวิตเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนคะในเรื่องการดำเนินชีวิตจากที่แต่ก่อนเคยลำบากมามาก
ครับแต่ก่อน ลำบากแต่ตอนนี้มันก็ดีขึ้นเยอะครับอย่าง
ค่ะ
เราเคย เราความฝันว่าอยากมีบ้านเป็นของตัวเองแล้วก็มีบ้านของตัวเอง อยากมีรถมีอะไรแล้วก็ บังเอิญเราก็ คือประสบความสำเร็จกับกางเกงยีนนะครับคือ
ค่ะ
รายได้ทุกอย่างมาเราก็จะช่วยกางเกงยีนช่วยเรามาเยอะ บังเอิญเรามีคือเรา
อืม
มีโอกาสนะคือบ้านเราอยู่ปราจีนมัน ของที่เข้ามากับที่เขมรที่โรงเกลือนะครับ
ค่ะ
อยู่ใกล้ด้วยแล้วบังเอิญเราดูของเป็นด้วยเราก็สามารถตั้งราคาเองเป็น คือเราซื้อมา 1,500เรามาขาย 2,000อย่างเงี้ยเราตั้งราคาเราเองได้ไง
อืม ค่ะ
เราไม่ต้องไม่ให้ใครตั้งคือเราซื้อมา 1,000เราขาย 1,500เราตั้งเราเองได้เลย
ค่ะและสำหรับคนที่ฟังรายการอยู่ในตอนนี้นะคะสนใจช่องทางทำธุรกิจแบบนี้เนี่ย
ก็เป็น
แนะนำหรือว่าติดต่อคุณเกียรติศักดิ์ได้ที่หมายเลขอะไรคะ
ถ้าคนจะ มันถ้าคนจะเขา ชอบค้าขายนะครับมันมีทั้งเสื้อด้วยนะครับมีเสื้อ มีกางเกงขาสั้นมีกางเกงยีนมีเกี่ยวกับเป็นของมือสองครับผมช่วยแนะแนวได้คือเบอร์โทร 089 881 8329 ครับ
ค่ะ 089-881-8329 นะคะใครที่สนใจอยากจะขอคำแนะนำดีๆในเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจนะคะหรือว่าต้องการกำลังใจนะคะติดต่อคุณเกียรติศักดิ์ได้เลยทิ้งท้ายสักนิดนึงค่ะอยากให้คุณเกียรติศักดิ์ฝากกำลังใจให้กับหลายๆคนนะคะบางคนก็ท้อแท้กับการทำมาหากินท้อแท้กับปัญหาส่วนตัวอะไรหลายๆอย่างนะคะคุณเกียรติศักดิ์น่าจะเป็นแบบอย่างที่ดีนะคะของการสู้ชีวิตค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับ ใช่ ก็ ถ้าเรา มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับธุรกิจหรืออะไรที่ว่าเราไม่มีงานจะทำไม่มีรายได้เพิ่มขึ้นมา จะมีช่องทางที่จะ ช่วยเราได้ แล้วลงทุนน้อย เขามีเสื้อผ้าเนี่ยครับ เสื้อผ้า ค้าขายเสื้อผ้ามือสองเนี่ยลงทุนน้อย แล้วกำไร เลี้ยงตัวเราได้ครับ
ค่ะนะคะมีกำไรเลี้ยงตัวได้แน่นอนนะคะแหมคุณเกียรติศักดิ์คะตอนนี้มีข้อความส่งเข้ามาบอกว่าพอฟังเรื่องของคุณเกียรติศักดิ์แล้วน้ำตาจะไหลเลยค่ะจากคุณเพชราเสรีไทย35นะคะฝากกำลังใจให้คุณเกียรติศักดิ์นะคะ
ครับครับแน่นอนครับ ครับ
ค่ะนะคะก็ทางรายการก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะขอให้คุณเกียรติศักดิ์นะคะเรียกว่าในเรื่องของธุรกิจนี้ก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นเลยนะคะเป็นกูรูด้านกางเกงยีนส์นะคะแล้วหนังสือออกเมื่อไหร่แจ้งผ่านมาทางรายการด้วยนะคะมีหลายๆคนสนใจค่ะค่ะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
มาก ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
มหานครแฟมิลี่ เสาร์อาทิตย์ ฮิตเป็นพิเศษ โดยรวิตาปัญญามงคลและแอดคาราบาว
ค่ะกลับมาช่วงนี้อยู่กับน้าแอดคาราบาวกันต่อนะคะสวัสดีค่ะน้าแอดค่ะ
สวัสดีครับคุณแหม่มครับคุณเกียรติศักดิ์ครับ
ค่ะ ค่ะเป็นไงบ้างคะฟังเรื่องราวชีวิตคุณเกียรติศักดิ์แหมเป็นกูรูด้านกางเกงยีนส์ด้วยค่ะ
ครับก็ ดีใจนะครับที่จาก เด็กชนบทคนหนึ่งเรียนก็ไม่สูงแต่ว่ามีใจรักเรื่องยีนแล้วในที่สุด จากความรักเนี่ยการมาเป็นอาชีพได้คนที่ทำอาชีพที่ตรงกับที่ใจรักเนี่ยเป็นคนที่มีความสุขมากเลยนะครับเรื่องเงินเป็นอีกเรื่องหนึ่งเรื่องความสำเร็จอีกเรื่องหนึ่งแต่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักเนี่ยผมก็ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
ค่ะ เป็นแบบอย่างค่ะ
คือยีน เรื่อง การเริ่มต้นของยีนเนี่ยมันเป็นความเริ่มการเริ่มต้นที่ จากสมัยก่อนนะในตะวันตกในสหรัฐอเมริกาเนี่ยมัน เขาใช้พวกหนังกวางหนังสัตว์เนี่ยเป็น เลี้ยงเป็นเสื้อผ้าเวลา
ค่ะ
ทำงานในฟาร์มแล้วพอหลังจากที่ปลูกฝ้ายได้สำเร็จเนี่ย มันก็กลายมาเป็นยีนแต่กว่าจะเป็นยีนเนี่ยคนอเมริกันต้องตายไปต้อง
อืม
หลายหลายล้านคนนะ
ค่ะเพราะอะไรคะ
รบกันในสงครามไอ้
อ๋อ
Civil Warfare เนี่ยนะครับ
ค่ะ
นั่นก็หรือว่า Cotton War ก็ได้
อืม
ที่เอาคนแอฟริกัน มาเป็นทาส
ค่ะ
พวกทางใต้เนี่ยปลูกฝ้ายกันแบบเป็นล่ำเป็นสันจนเกิด อุตสาหกรรมใหม่ขึ้นมา นั่นนะครับก็คือที่มาของยีนเริ่มต้นเลยนะครับจากหนังกวางมาเป็นฝ้ายแล้วก็มาเป็นสงคราม
ค่ะ
และในที่สุดก็มีเรื่องของประชาธิปไตยเข้ามาเกี่ยวงั้นยีนเนี่ยมีอะไรที่ยาวนานประวัติศาสตร์ยาวนานมาก
ค่ะ
ก็ดีใจครับที่ได้ สายเลือดใหม่คนหนึ่งผมมีเพื่อนคนหนึ่งคือพันยุทธเนี่ยเขาก็บ้ายีนมั่ง
อ๋อค่ะเมื่อสักครู่คุณเกียรติศักดิ์ก็เอ่ยถึงนะคะอาจารย์พันยุทธว่าเป็นคนให้คำแนะนำนะคะขอบคุณอาจารย์พันยุทธออกอากาศด้วยค่ะแสดงว่าคุณพันยุทธนี่เป็นเพื่อนน้าแอด
ครับ จ้ะ ครับ
ใช่ไหมคะค่ะ
บางเหน่งก็ฝากความคิดถึงมาถึงเกียรติศักดิ์ด้วยบางเหน่งที่อยู่กับพี่แอดเนี่ยนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ โหฟังตำนานตรงนี้นะคะน้าแอดก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่รู้เรื่องราวความเป็นมาของยีนส์นะคะที่มีวันนี้แล้วก็ดีใจกับคุณเกียรติศักดิ์ที่เป็นสายเลือดไทยของเราที่เข้ามา เรียกว่าเข้ามาลงลึกกับตรงนี้นะคะ
ครับคือคนจะทำอะไรก็ตามเนี่ยต้องรู้ให้ลึกโดยเฉพาะเรื่องประวัติศาสตร์เพราะเราจะได้เดินหน้าต่อไปอย่างมีทิศทาง ถ้าอย่างเราไม่รู้ประวัติศาสตร์ของเราไทยยังเขียนประวัติศาสตร์กันผิดๆว่าเรามาจากเทือกเขาอันไตมั่งมาจากตรงนู้นตรงนี้มั่งเพราะฉะนั้นเราเดินหน้าต่อไปไม่ได้ถ้าเราไม่รู้ที่มาที่ไปจริงๆครับ
ค่ะ นะคะ
ก็ดีใจที่ คุณเกียรติศักดิ์กำลังเขียนหนังสือด้วยเนี่ยก็
ค่ะ
เป็นอะไรที่จะให้คนได้ศึกษา ได้ศึกษาเรื่องยีนได้อะไรต่อยอดไปได้อีกนะครับ
ค่ะและที่สำคัญนะครับยีนนี้ก็คือมีเสน่ห์มากๆไม่ว่าจะกี่ยุคกี่สมัยคนก็ยังนิยมเหมือนเดิมนะคะแล้วก็สร้างรายได้อย่างงามเลยทีเดียวคุณเกียรติศักดิ์บอกว่า
ผมไม่เคยใส่
ค่ะ
กางเกงอื่นเลยนอกจากกางเกงยีน
ใช่ค่ะยังคิดเลยนะคะว่าวันนี้เนี่ยสัมภาษณ์นี่โอ้โหคงจะได้ความรู้จากน้าแอดเพิ่มเติมนะคะเพราะว่าน้าแอดนี้ก็เหมือนเป็นสาวกของยีนด้วยเหมือนกัน
ครับ
นะคะค่ะใส่สบายแล้วก็แหมไปได้ทุกๆงานเลยนะคะค่ะไม่ทราบว่าวันนี้น้าแอดมีงานที่ไหนไหมคะ
วันนี้ผมเล่นเทิดไท้องค์ราชันที่สุพรรณบุรีครับ ในตอน 6 โมงเย็นนะครับ
อ๋อ ค่ะนะคะก็
แล้วพรุ่งนี้ก็ไป ใต้แล้วครับไปอีก2 อาทิตย์นะ
ค่ะก็ลงทัวร์คอนเสิร์ตใต้ยาวเลยทีเดียวนะคะค่ะยังไงอยากให้น้าแอดทิ้งท้ายอีกสักนิดนึงนะคะกำลังใจให้กับทุกๆคนที่เป็นแฟนๆมหานครแฟมิลี่ลูกทุ่งมหานครอสมท
ยาว
FM 95ค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับก็อยากให้ก้มหน้าก้มตาทำมาหากินกันนะครับอย่าไปสนใจเรื่องการเมืองมากนักนะครับ เบาๆกันหน่อยนะเพราะว่า เราก็ วัดกำลังกันมาพอสมควรแล้วนะครับ บ้านเมืองก็บอบช้ำกันมาเยอะแล้วสงครามไม่เคยทำให้เกิดอะไรดีเรานอกจากความการสูญเสียการพลัดพรากแล้วก็ แก้ไขกว่าจะแก้ไขมันใช้เวลานานนะครับถ้าเรารักกันตั้งแต่วันนี้นะครับเดินหน้าต่อไปในวิธีทางที่ ทำมาหากินเพื่อตัวเองผมคิดว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่น่าอยู่ที่สุดแล้วในภูมิภาคเนี่ยนะครับหรือในโลกก็ว่าได้
ค่ะ
ครับ
นะคะยังไงสมัครสมานสามัคคีกันนะคะเหมือนที่น้าแอดบอกค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณน้าแอดมากๆเลยในวันอาทิตย์หน้าเจอกันเช่นเคยนะคะ
ครับ ครับผมครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะนี่ก็คือน้าแอดคาราบาวนะคะเป็นช่วงพิเศษมากๆเลยสำหรับลูกทุ่งมหานครนะคะเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงตรงเราจะมาสัมภาษณ์ชีวิตของบุคคลที่หลากหลายแล้วก็พูดง่ายๆหลากหลายเนี่ยทั้งอาชีพทั้งการดำเนินชีวิตนะคะแต่ทุกคนเนี่ยมีแรงใจในการที่จะสู้กับอุปสรรคปัญหาขวากหนามต่างๆนะคะจนมีวันนี้อยากให้หลายๆคนฟังตรงนี้แล้วหันกลับมามองตัวเองนะคะว่าปัญหาที่เรากำลังเผชิญอยู่อาจจะไม่ใช่แค่เราคนเดียวแล้วก็อาจจะไม่ใช่เรื่องหนักหนามากมายนะคะคนอื่นหนักหนาสาหัสกว่าเราเยอะเลยเขายังสู้กันเป็นกำลังใจให้สู้ๆกันนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะช่วงหน้าเดี๋ยวอยู่ต่อกับ เท่อุเทนพรหมินทร์นะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะมหานครบิ๊กไลฟ์ถ่ายทอดสดตั้งแต่บ่าย 3 โมงเป็นต้นไปค่ะ
เก็บเอาไว้เธอเก็บเอาไว้ ยังมีคนต้องการ ผ่านวันนี้มาจากเมื่อวานยังมีวันต่อไป แอบเอาไว้เธอแอบเอาไว้ ดูใจให้นานๆจำเอาไว้คารมที่หวานหวานปากและใจต่างกัน สักวันหนึ่งคงต้องมาอีกครั้งสักวันหนึ่งถึงต้องไป สักวันหนึ่งถึงแม้บอกว่ารัก อาจจำต้องแยกย้ายวันนี้เราเจ็บอย่างไร วันต่อไป อาจเจ็บกว่านี้ รักเป็นสิ่งที่ดูว่าดี ก็เพราะมี แต่ความจริงใจ เพื่อเอาไว้เธอเพื่อเอาไว้ เตรียมใจไว้สักหน่อย อันความรักเป็นเพียงแค่เรื่องเล็กน้อยในชีวิตคนเรา เจ็บมาแล้วก็เจ็บไปแล้วเจ็บมาจนเข้มแข็ง หลับสักตื่นพักฟื้นเอาเรี่ยวเอาแรงต่อสู้ชีวิตกันใหม่ สักวันหนึ่งถึงต้องมา อีกครั้งสักวันหนึ่ง ถึงต้องไป สักวันหนึ่งถึงแม้บอกว่ารัก อาจจำต้องแยกย้ายวันนี้ เราเจ็บอย่างไร วันต่อไปอาจเจ็บกว่านี้ รักเป็นสิ่งที่ดูว่าดี ก็เพราะมี แต่ความจริงใจ เพื่อเอาไว้เธอเพื่อเอาไว้ เตรียมใจไว้สักหน่อย อันความรัก